สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอมรากับโผและเด็กหญิงเนชนกใจแดงนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา พามาชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านสัมปสานนะคะ ไปที่จุดแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ จุดแรกนะคะ คือศูนย์การเรียนรู้โรงย่อยขยะโดยไส้เดือนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมไส้เดือน
พาไปชมด้านในเลยนะคะ
ไปเลย
ค่ะ ก็นี่ก็คือบ่อนะคะ ก็จะเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะคะ การเพาะเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือว่าจะช่วยให้ดินเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ไส้เดือนเนี่ยจะขายได้ราคานะคะ ค่ะ
ค่ะ ส่วนอาหารของไส้เดือนนะคะ คือเศษพืชเศษผักและเปลือกไข่นะคะ
ค่ะนี่ก็คือน้ำหมักมูลของ ไส้เดือนนะคะสรรพคุณก็จะทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี ดูดซับและธาตุได้ดีค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็มาดูที่ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนเกษตรและผักกลางมุ้งนะคะ เป็นสวนพืชผักสวนครัวของโรงเรียนบ้านสรรพศักดิ์ของเรานะคะ พืชผักสวนครัวของโรงเรียนเรานะคะ คือเป็นชนิดที่ว่าเป็นผักกลางมุ้งค่ะ การกางมุ้งให้ผักนะคะ คือการ
ช่วยป้องกันแมลงนะคะ เพื่อจะที่จะไม่ให้ แมลงเนี่ยมากินพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ส่วนพืชผักสวนครัวที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็นักเรียนเนี่ยก็จะนำไปขายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียนค่ะ ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ผักบุ้งนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ส่วนผักต่อไปนะคะที่เป็นพืชผักสวนครัวที่สำคัญก็คือพริกนะคะ
คุณเกษตร
และนี่ก็คืออาจารย์เกษตรของเรา
สมหน้าอาจารย์
มาต้องมาต้อง
ค่ะ
เกษตรของเรานะคะ
ปูนมาเกี่ยว
หล่อมากเลยค่ะ
ค่ะนี่คือต้นกะเพรานะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือผักกาดขาวค่ะ มีอยู่สี่ห้าหัว
เนี่ยผักบุ้งผักบุ้ง พอแล้วแกพอแล้วแก จุดต่อไปเลย
นี่นี่คือ มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ
เอาเอาหน่วยยาวๆหน่อยเอา
นี่ค่ะ มะเขือเทศค่ะ
ครูไปนั่ง
การเรียนรู้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
ค่ะและนี่คือแปลงปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักคือเราจะใช้มูลสัตว์และเศษใบไม้แห้งนะคะ มาหมักรวมกันค่ะ ค่ะและนี่คือปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะคะสรรพคุณของปุ๋ยอินทรีย์น้ำคือ ช่วยเร่งให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ช่วยเพิ่มการงอกเมล็ด และก็การติดผลได้เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ เมื่อน้ำเราได้น้ำปุ๋ยอินทรีย์มาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใช้ในแปลงเกษตรของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้แปลงเกษตรของเราเนี่ยปลอดสารเคมีด้วยค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ผลิตขึ้นจากนักเรียนโรงเรียนบ้านสัมปศักดิ์
เด็กหญิงอวราเกิดผลและเด็กหญิงเนชนกใจแดง รวมทั้งเพื่อนๆจากกลุ่มสาราวิทยาศาสตร์
ขอจบการนำเสนอศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านสัมปศักดิ์เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ